นี่ไข่อันไข่ออกมาตรงนู้นพี่น้อง โดไอโดมันต้องอยู่ในนี่แล้วเนี่ยล้อมไปหมดละ
ไปเฮาแก้เก็บบาทสองบาทหูตัวแต่งได้กู้ตัว
ไปไหนรอด
โอ้แหมันลอย
คมลงเหยียบลง
เห็นหรือเปล่า
เก่งแท้
โอ้ จอก
โอ้ปะครัวบ่แม่น
โอ้คอยเห็นบ่มีอยู่
โอ้คอมาแล้ววันนี้
ไหนไหนไหน
บ่แม่นบ่แม่นตัวมันออก
เห็นว่าควานมีอยู่ยังว่า
คอมาแล้วเว้ย
ตัวที่มันเลียนตามที่เรียกไง
ตัวนี้ก็รวบคอ
ตัวเดียว
ตัวนั้นไปแล้วบ่
ดูออกขวางตัวหนึ่งเด้อมันไปทางออกนี่เนาะ หาทางไปได้แล้ว
ปะครัวเปิดตัวตัวนั้นอยู่บ่
อยู่ในนี่แหละ
บอนมีด
คือลบหลีเก่งแท้
โอ้ย
โอ้ตาปากเปล่าพุ่นอ่ะโอ้ยมันจะมาเสียวันนี้ดูได้ตัวพุ่นนะ
อ๋อเนี่ยมันมาตายนี่มันนี่เห็นว่าเนี่ยมันมาตายนี่ของแท้นี่นี่
เออนี่ก็ได้ โอ้ ย
เห็นว่านี่ของแท้ เอามือออกเลย ได้สองตัวเด้อเด้อ
โอ้โห
ไหม
อาจิกิ
แม่นครับอู้ผัดแซ่บพี่แต่นี่พี่เนี่ย
ลงห้องลงห้องลงห้อง โอ้เพีย
เนี่ยโอ้นะ
ไกล
โอ้ ตัวน้อยพูด
ไปซะเอาแต่ไปเก็บตัวด้วยมึง
หันหันน่ะอยู่มืออยู่มือหันไม่
เอามันเบื่อมันเนียนไปไปปะ นี่ ผัดอยู่ดีนะ นะ
สะดุ้งอยู่เนี่ยสะดุ้งจมมันอย่างนี้เนี่ยห้องนี่ออกไปเลย
ลืมบอกเอาถุงมานำ เอาคุณ
สั้นๆบอกว่าเอาไม่ว่าตอนนี้เขานะ ไอ้โลไม่ได้ไปมันม่วงไว้โล
พูดได้น้ำบ่
รุ่นรุ่นรุ่นนี้ไอโฟนตัวนี้กันน้ำได้
หนักเลย กันน้ำได้กันน้ำได้ตาย
ว่าซื้อโอ้
นี่
ตัวนี้ว่าเขาโอ้ขาดเอ้า
ว่าขาดว่าขาดมันห้อยขาดไปโดนละ
อยู่อยู่บ่
มันกัดแหบ่เนาะ
กัดทุกตัว
กัดแล้วกัดทุกตัวมึงเอาขึ้นก็กัด
กับกับกับเอาไม่ต้องเรียบดีไม่ต้องเรียบดีแล้วตัวนี้แล้วเอาตัวไหม
บ่
เขาเศร้ามึงเศร้ามึงสิ ดูว่า
โดนละหัวยังเสีย
ม้วน
แหลมแหลมบ่
บ่มีบ่มีบ่มีไปพูดเรื่องว่าตัวนั้นน่ะ
เออ
เอาแค่แล้วเอาแค่แล้ว
นี่ท้ายพุ่นนะพี่พุ่นนะ เอาพาได้แล้วพุ่น
มันนั่งงะ อันนี้ให้ดู
แก้แก้เสียกันนะ เห็นปลาคอสุดปลาคอเบิดนี่ที่ดีครับ
อืม
โอ้ยัดบ่ลงแล้วของน่ะ
งัดมาลงแล้วมันเตรียม
โอ้
เออ
เว้ย
หงายท้องบางงางเลยตัวหนึง
บ่ตายแล้วบ่
อ๋อ เอ้ามีตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวมันไปคนละตัวนึงอ่ะเอาเฮ้ย ตัวนี้แล้วออกเนี้ยนะ
ของมาของมา
ตัวนี้แล้วออก
อืม
ของ
งามอยู่เลย
ไปเฮ็ดหยังกินมีปลาโดน
ที่เขาเจ้าพนังส้มบุรีเนี่ยเฮ็ดสมบ่ปะโดน่ะ
สมเราไปให้แม่เฒ่ามึงคั่นสมเด้อ
สมมันตัวน้อย
ลาบลาบใส่บ่ลาบใส่ลาบสุมันจ้ะ
ลาบจังไดลาบมันคือจังลาบปลาข้าวไปจังนี้บ่
เออ
เอ้าพี่มันติดตัวดินเหรอพี่
ลงมานั่น หึ
วี
เอางั้นลงไป
ผู้ให้ท้องเราตัวนึงตัวนี้นะ
ต้องได้ใส่สองร้อยลิตรแล้วครับถังอ่ะ
ด่างเขียวถุงเขียว
จอดไหม ต้องยกอะไรดอกโอ้ยเป็นไรมาไหมของนี้มันไปโอ้หัวจังซี่นี่ไปดูของเนี้ยเนาะ
นี่ไปแล้วของ
แหลม
ของเนี้ยบ่ลงเลย
ตัวนี้ละอันนี้แหละ
เอา
มันระบาดเอาไปให้หมาแม่มั่นเด้
เอาข้าวไป
ไปรถเอาไปรถ
อ๋อถุงไปถุงใส่ไปพอแม่สินะผู้ได้เก็บใส่เนี่ยพาพอไว้กล้วยบ่